พอแล้วเฮ้ย
โอ้
เห็ดละโงก
โอ้โห
สวยๆเลยนี่นะ
พาด
เห็ด
สวยสวยสวย
เหลืองหรือ
อ๋ออันนี้ยิ่งสวยของเพื่อนนี่นะ
ในห้องมาดำ
ป๊าดสวยแถววิววิววิวสวยสวย
ในห้องคอย
มีออเดอร์แล้วนะคะ หนูซื้อเอง
ไปได้หมู่นึงเป็นซิป
โอ
โอ้โหทั้งเบิร์ด
้
ผักเลยเนาะ
เห็ดนะคะ ได้
ไปแล้วมีแต่แบบนี้นะ
วันนี้เห็ดออกน้อยนะคะ ได้คนละกิโลเนาะแต่มีแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ
นี่คือมีเห็นเขาว่าพอดี
ดู
มากินข้าวกันค่ะ
ไปเก็บใส่นี่หัวหน้าบ่
โอ้ย ผู้กระโลน
ผู้กระโลน
บ่พูดกันโลน
นั่งข้าวไหม
อันนี้
ลองดูเอามาแกงเอามาแกง
โอ้เอามาแกง
เอามาแกง
นี่แม่ไปมีทันเลย
พัดเก็บเฮ็ดรวมมานะ มามีเบิร์ด
เห็ดร่วมหลายบ่
เฮ็ดละแน่ๆหน้าหมองนะ
ปาดคือไม่เก็บมาสะ
มันหนัก
เอ้ยไหนจะได้เห็ดอันเห็ดเพิ่มหลายอยู่บ่
มันนะ ปาด
เอาไปเอารอบสองเลยนะยกมือ
มากินข้าวกินข้าว
แข็งหน่อย มันคือเอาไปเอา
กินข้าวกันกินข้าวกันนะคะแกงเห็ดละโงกสดน้ำโคกโคกเด้
ยังยกพูดแล้วเป็นมา
ไปเอาตรงนั้น
อ
เอาตรงนั้น
ได้เห็ดพอพร้อม
อืม
เห็ดพอนะค่อยเห็นเป็นกองลอย
เห็นปะ เห็นว่าเรา
อยู่สิเลย
อยู่เทิงอะล่ะ
คือไม่เอา
เหมียวแล้วมันเท่า
เอาเท่าก็เอามา ป๊า
มันเท่าเนาะ
ดเสียดายเลยเนาะเห็นเป็นกองร้อยแล้วมีฮุบเอาฮุบเอาเนาะ
นั่น
หลายเพิง
เอาเร็วปวดบ่
กองเดียวอยู่
มันล้างฮุบเอาฮุบเอาแหม
ไม่หูแล้วมันเท่าแล้ว
เป็นได้แซ่บอยู่แกงเห็ดละโงกนะแค่นี้
ไม่ได้ฮูบแล้วก็มันเท้าเนาะยำมัดควันออก
ยำผักฟันเอาตัวตูดบ่
เออ
อันนี้ บอก
เอออ๋อ มันละทางคอ
มันชอบเดียวโยเลย
โอ้กันแดดนี่นะเนาะ
เดี๋ยวมันไม่ได้อันนั้นมันไม่ได้จอดบ่ไม่ได้
เป็นหูอยู่บางไร
มีเด่น
แต่ว่ามันทางคอ
เออ
น่าคือมัน
เอามาบริจาคก็ค่อยแน่ครีมกันแดดนะ ค่อยคือยาถ่าได้ก็เบิดแล้ว
แม่ลืมมันตีกระเป๋ามา มากินข้าวพี่ละ
แล้วดีนะ น่าใส
โอ้แซ่บๆแกงเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ยสดน้ำโคก
อืมฟังมา
ร้อนร้อน
สดน้ำ แกงเห็ดละโงก
อ่อนเลย ไม่พอ
อ่อนบอก
อืม
เอา
โตเดียวละมา
มันเราเห็นไหมเขาอ่อนอยู่บ่ใช่แกเนาะอันนั้นเนาะ
อืม ตรงไหน
มันได้ดอกอ่อนดอกแก่ผสมอยู่ได้นี่
คือ ว่าพากันบีบเบิ้งปาดเบิ้ง
อันเด เนี่ยมัน
นี่
กองเราเรื่อยๆเห็นเนาะ
บางอันมันอ้อที่หลังได้
น้ำมันไหลมาแล้ว
อันนี้จะแก้นี่
น้ำแก่
น้ำมันสัดมาแล้วมันแล้ว กองพูนอยู่
อ่อนอ่อนเลย
เอา
เอ้ยมันแก่เนาะ
บอกอืม อ่อนเนอะ
เนี่ยจะให้เราพูดแมวเฮามันอยู่เลยวะ
อ่อนๆแล้วมันว่าหมองไฟไหม้มัน
ที่เมืองอ่อนไหน
หาอ้อที่หลัง
อ่อนน่ะ
อ่อนเพิงมันก็จะ ตัว
ตัว เห็ดเบลอนี่นะแหละ ตีนกูถือน่ะอ่อนอยู่ตัวมันได้ยศทองเนาะ
อืมมันออกที่หลังแล้วมัน
แต่ตกเป็นกล่องมันนะมันกล่องเพราะกูก็คือว่ามันเท้าแล้ว
เท่าแล้วล่ะกูเบิ่งสีมันก็เท่าเลย
อืม
จากแล้วอ่อนก็เป็น
อืม
รอทีหลัง
อืม
มันเท่านั้นมันบาดไปแล้ว
ป้าตีนเห็ดละงูนั่นเนาะ
อืม ไม่เท้าหรือมันบานแล้ว
เท้าเลย
นี่อันนี้นะเท้านี่ของแท้นี่นะ
บานแล้วเรียบร้อย
ลองกันอ่ะนะมึงลองชิมมาแม่อีเลยหนู
ดับแล้ว
อ่อนไหนดำค่ะเมื่อกี้ยังอ่อน
บอก
อืม
ก็กินด้วยเท้านะแก
อืม
ก็เลย
หัวปน
หมา
ดึงใช่ไหมล่ะนะ
เออ ยังไงถึงแซ่
หนึ่งก็ยัง
ถือแต่พอแล้ว จากตัวนึงว่ากล้าขึ้นได้
ไม่เอามันขึ้นมา
หมู่บ้าน
มันอยู่ข้างหลัง
พอตีนะ
เอามันขึ้นเองมัน
มันขึ้นมาเงียพอได้ตีแล้วนะ
เออเอาก็สอนมันมันมา
ประดามมือหมดเลย
ว่าเมื่อมันเขาก็เอา
อ๋อแล้วเอาไปคุณบอก
อืม แต่ที่นู่นโลก
ไปแท้
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไปนอนไปพุ่นเขาไปนอนสองคืนมั้ง
ไปเถอะ
หืม
ไป ไปบุญ
อะไร
โอ้
ก็เดี๋ยวมันลง
กระถิ่นเป็นข้าวปลา
จ้ะ
โอ้ยืนเองเหรอเด้อ
บ่
อืม
แต่งกำดาบยืนมี
แก่ลงเลย
แล้วย่าง
แต่บอก
แล้ว
นี่ลุกขึ้นมายืนเลยล่ะ
เออ
นี่เอา
จัง
เออ
ฮะ
ยืนเริ่มยืน
มันเกิดเดือน
ไม่จับเลยแล้ว มาลุกยืนเลยนะ
มันเกิดเดือน
กันยา เออครอบครัวกันยาเลยเดี๋ยวก็กันยาหลานกูเอ้ยนัดต่างกับกันยา
ลูกไอ้ตายเกิดตุลาอยู่นะ
ต้องสั่งขึ้นมากินเขา
เราแล้วส่วนกันมาไม่มา มึงเลยแกงให้
ไม่ได้
ก็เลย
ก็เดี๋ยวเราจับด้วย จับอยู่จะจับอะไรบ้าง
ชิเลอร์ค่ะ
มันว่าวันนี้นะ นี่เดี๋ยว นี่
อืมมา
แล้วที่ไหน เสื้อดำมาเลยที่มันพูด
หมูนุ่งน่ะ คันมันมีบานก่อนเนาะโอ้ยขยะ
ปีเศร้าเนาะ
อืม มันบานก่อน
อยากให้เห็นเมื่อวานนี้
อืมคันเมื่อวานนี่นะพอดี
มันไม่เห็นเหรอมันมีบานนะ
แม่
โอ้
คือทองคนบังคับยื่นไป
มันหกก็หกพิลึกเนาะ
อืม
ยาพจนว่าท่วมหู
คนมาครับก็หกคือเดียวเดี๋ยวนี้
เมื่อเช้าเนี่ยแม่จนหาทางไปเขาไม่ได้
เออ
มันหกจน จักไปทั้งเรือ ไปเขาไม่เป็น
งมไปเนาะ
อืม
มันนานดีมันลาแล้วงามหึนดี
อืมโหหนาคุณ
อืม ค่อยน่ะย่านอย่างเดียวแม่เลย ค่อยย่านนี่ละข้อลืม
ย่านจงอาง
ยาง ยางมันต่ำน้ำเลยนะเริ่มจูคออยู่แล้ว
ย่านจงอางแล้วเนาะมันหกคนลึกละ
อะไรไม่เป็นยางก็ มีห้างงูกระบา
อืม
งูกระบานอนหดอยู่เลย
เราไม่เห็นเนาะ
อืม
รอหาม
แล้วก็เหยียบในเพื่อนเนาะ
อืม
อยู่ใช่ไหม
มันไม่ได้ไปเด้อหางยางมาละ
ก็เห็นก็เคยอยู่
นอนมายามเลิก
แม่
ช่วงนี้มันฟักไข่แล้วเนาะ
อืม
คอยน่ะเกือบถูกงูตอด
โอเคครับ
อืม
ไอ้ทายอยู่เฮือนเด้อ
นี่นะ
ใช่ไหม
งูกระบาไฟโดนแรงเลย
มันนอนอยู่แล้วมันไม่ไป
อืมดีแต่ว่าอันเกือบสูงใหญ่นะเกือบอันเกือบผ้าใบสูงสูงกูนะ
อ๋อคือมันตัดหญ้าไปตัดนะ
ยางไปเชื่อเย็บโหมันหมุนก่อนมิจันนะทือตอดกูนะ
มาเย็บผมมันเลย
เหยียบเหยียบหางจะตาย
เฮ้ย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 
อืม
อืม
เย็บโหมันโหมันจะจนแบะ และอ้า
เนี่ย
กลับมาคือเย็บงู
ข้าวมันนัก ข้าวก็นักป่านนั้นบอก
อืม
เอาเย็บสมัย
อ๋อ
มันโคดอยู่แหละ
อืม
ไหมและพาดอยู่แหละมันกำลังเอาโหขึ้นมาคอยไปเหยียบปั๊บลงพอดีนะมันคือซนพัดเกือบพันนาซ้
อืม อืม
เออ
ำมิจันนะคือตอดขันเย็บ
อืม
เลยพี่หน่อยนึงนะ
มาพี่มาพี่มา
คือมันโชกแน่นอน
มาพี่
ยื้อแล้วมันว่ากันทุบมันนี่ก็มาเย็บกันเนาะมันว่า
มาพี่
มันมีเอฟเลยดอก
มันมีเอเผลอมัน
ถ้ามีเอฟมันก่อนนะ
มาพี่น้อง
ค่อยนะไปกรีดยางนะท่านจี้เก็บ จี้เก็บก็อยู่กกยางนะ
ค่อยน่าจะหลอน
ค่อยนะกรีดเฉยค่อยก็มีตองมันไดมันจะมีเผลอค่อยไม่เคยหา
อืม ที่เคสมันจะหลอนอันฝนตกแล้วมันอ่อนนะนะ
งูก็ลอยตัดหน้าเนี่ย
อืม
เห็นกันเสื้อว่าจะเห็นแต่ละบอดนะแล้วลีอยู่ลิ้นหยางลิ้นหยางน้อยๆนึงกะ
หิวบ่ลูกหิวบ่
อืม
มันอยู่ตรงเตือนนะเฮาก็จะแกะขี้ยางในเฮาไปจับลิ้นมันน่ะ
อืม
ต่อตับเลยล่ะ
เรียบร้อย
อืม
อันเอา เฮ็ดอันนี้นะ
มันก็เลยยังรักลีคักกระดอลิ้นยางน้อยๆนึงกะ
แง่มา
กินเฮ็ดแล้วสิเลยนี่นะ
ก็เหรอ
เฮ็ดมันนี่ล่ะ
เฮ็ดท่านนะ
โอ้ยางเลยที่เดียวนะ
นี่นี่ละตีนผู้กระโลนนี่ละ
จี้เก็บเคยมันนะแดงแดง
อืม
ดินบดตอนนั้น
สามคนหมดเลยนะ
อืม
อืม
โดยเฉพาะที่เก็บแม่ไข่แม่มอนนอนตู้ยี่เท่าไหร่กลัว
อืม
โอ้ย
เอาจับไปขายให้เขาสิบ่มีเขาไปทอดขาย <laughs> มาละร้อยมาละร้อย
เขาว่าจะเก็บแม่ไข่แล้วเห็นมิงมอดออกลูกเฮงไทยเฮงอันเหยิง
มันงอออกหมดแล้วตอดปูกูตอดปูกันละ
ออกลูกเต็มหลังนี่บ่กันเลย
เดี๋ยวกันนั้นไม่ได้เห็นแมงว่าก็เห็นกระเบา
อันเหยิงเลย
กระเบาอ่องลูกนา กันนะ
อ่าแมงงอดแมงงอดอองลูกนะตอด
เต็มหลังอยู่
ตอดตีนปูกู
บอก
ยางเขาไม่ได้ เล็บอยู่สองสามมือเพื่อนวะ
เดี๋ยว อืม
มันเจ็บผิดปกติเนาะ
กันแม่เออกันแม่งวันออกบวกมันเจ็บผิดปกตินะ
อืมอืม
อืมเรายังว่าอยู่เจ็บปกติไปเห็นรถ ดุมัน
มันน้ำเพลินกัน
กระเบามันบ่เจ็บดอกกระเบา
แกงยกเลย
เจ้าหมูบอก อืม